อ่ะเพจติวกฎหมายกับพี่หมอนะครับวันนี้ในส่วนของวิชาเช่าทรัพย์เช่าซื้อจ้างแรงงานนะครับก็มาลุยข้อสอบในเรื่องของการจ้างแรงงานกันต่อเลยนะครับในเรื่องของการจ่ายสินจ้างนะฮะเดือนละสองรอบเนี่ยจะคิดอย่างไรนะครับเขาบอกว่าดำเนี่ยจ้างให้แสดเนี่ยนะมาเป็นพนักงานจำหน่ายสินค้าแล้วฮะเขาเรียกว่าเป็นแคชเชียร์แล้วฮะนะฮะโดยเริ่มจ้างตั้งแต่หนึ่งมกราคมห้าเจ็ดฮะเป็นสัญญาจ้างที่ไม่กำหนดระยะเวลาอ้าวนี่ก็เสร็จเลยฮะใครก็ลูกจ้างก็สามารถที่จะลาออกได้แล้วก็นายจ้างก็สามารถที่จะเลิกจ้างได้ฮะ ตกลงชำระสินค้ากันทุกวันที่ สิบห้า และวันสิ้นเดือนของแต่ละเดือนเป็นค่าจ้างคราวละคราวละนะฟังดีๆนะคราวละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแสดงว่าในแสดนี่เงินเดือนเท่าไหร่ฮะเงินเดือน สองหมื่นหกพัน นะเพราะว่าไงฮะเขาจ่ายสองรอบรอบละ หนึ่งหมื่นสามพัน สิบห้าเนี่ยได้มาละ หนึ่งหมื่นสามพัน สิ้นเดือนได้อีก หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ย เดือนเดือนหนึ่งนี่ได้ สองหมื่นหกพัน นะฮะเขาบอกว่าแสดเนี่ยทำงานมาจนถึงเท่าไหร่ฮะพฤษภาห้าเจ็ดโอ้ทำอยู่ประมาณห้าเดือนเองนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยดำเนี่ยไม่อยากจะจ้างแสดอีกต่อไปเพราะว่าโอ้โหเป็นไงฮะค่าตัวแพงแต่ว่าทำงานไม่คุ้มเลยฮะโอ้โหเรียกว่าทำงานไม่คุ้มเดือน สองหมื่นหกพัน ฮะโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะอันนี้โจทย์หลอกมาเฉยๆนะฮะการจ้างไม่กำหนดระยะเวลาเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องมีสาเหตุในการเลิกจ้างลูกจ้างนะฮะไม่ชอบหน้ามันก็เลิกจ้างมันได้นะฮะฝันว่ามันทำร้ายเราเนี่ยก็เลิกจ้างมันได้ฮะเพราะเป็นสัญญาที่ไม่กำหนดระยะเวลานะฮะไม่จำเป็นจะต้องมีสาเหตุในการเลิกจ้างนะฮะเขาบอกว่า ในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยดำเลยจ่ายเงินให้แสดนะฮะเท่าไหร่ฮะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทแล้วบอกให้แสดเนี่ยออกจากงานโดยไม่ต้องมาทำงานอีกนะฮะท่านเห็นว่าการเลิกจ้างตรงนี้เนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะฮะต้องตอบว่าชอบไหมบอกไม่ชอบฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเขาจ่ายกันสองรอบใช่ไหมแสดงว่าการจ่ายณวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาห้าเจ็ดเนี่ยตามตรงรอบสินตรงตรงรอบในการจ่ายสินจ้างไหมตรงตรงรอบเลยคือวันสิ้นเดือนถูกไหมแสดงว่าการบอกตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกณวันจ่ายสินจ้างแสดงว่ามันจะก็คือพอเป็นการบอกบอกณวันจ่ายสินจ้างก็คือเป็นการบอกในรอบวันจ่ายสินจ้างของวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมห้าเจ็ดเลยนี้ตรงไปตรงมานะครับทีนี้มันก็จะไปมีผลสมบูรณ์ในการเลิกสัญญาในการจ่ายสินจ้างในรอบถัดไปคือวันที่เท่าไหร่ฮะบางคนบอกเอ๊ะอย่างนี้มันก็ต้องไปจ่ายตรงรอบวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนาหรือเปล่าบอกไม่ใช่สามสิบมิถุนาหรือเปล่าตอบไม่ใช่เพราะอีกรอบนึงก็คือรอบวันที่สิบห้าไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปจ่ายอีก หนึ่งหมื่นสามพัน ในวันที่สิบห้ามิถุนาห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจ่ายรอบเดียวแล้วคุณให้เขาออกเลยเนี่ยมันจึงไม่ถูกต้องฮะเพราะว่าอะไรฮะตามหลักแล้วเนี่ย การที่คุณเลิกจ้างในกรณีสัญญาไม่กำหนดระยะเวลาเนี่ยนะฮะมันจะไปมีผลสมบูรณ์ในการเลิกสัญญาเนี่ยนะฮะใน คราวที่จ่ายสินจ้างในคราวถัดไปก็คือวันที่สิบห้ามิถุนาห้าเจ็ดนั่นเองการที่คุณบอกปุ๊บให้เขาออกปั๊บเลยเนี่ยลองคิดถึงใจเขาดูโอ้โหจะไปหางานยังไงทันอย่างเงี้ยนะฮะอย่างน้อยให้เวลาสักสิบห้าวันก็ยังดีอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงไม่ไม่เลยฮะไม่ถูกต้องจะสังเกตเห็นว่าในกรณีนายจ้างเนี่ยจ่ายสินจ้างสองรอบต่อเดือนเนี่ยเป็นไงฮะรอบที่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราเลิกจ้างเขาแล้วเนี่ยนะฮะที่เขาจะต้องเราจะต้องให้เขาทำงานอยู่กับเราต่อไปเนี่ยนะฮะมันจะสั้นลงนะฮะถ้าพูดถึงในแง่ของการจ่ายเงินเนี่ยก็จะจ่ายเงินน้อยลงนะฮะถ้าเคสนี้เนี่ยถ้าเขาจ้างเงินเดือนละ สองหมื่นหกพัน คิดดูดีๆนะเดือนละ สองหมื่นหกพัน นะหมายถึงว่า แทนที่จะแบ่งจ่าย หมื่นสาม หมื่นสาม ใช่ไหมไปจ่ายสิ้นทีเดียวเลยก็คือ สองหมื่นหกพัน นะฮะตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ย สมมุติว่าตัวในแสดเนี่ยนะฮะมาบอกณวันจ่ายสินจ้างเลยคือสามสิบเอ็ดมิอ่าพฤษภาห้าเจ็ดแต่เป็นเคสที่จ่ายสินจ้างกันทุกสิ้นเดือนนะเดือนละ สองหมื่นหกพัน นะแสดงว่ารอบนี้เขาต้องจ่ายเท่าไหร่ต้องจ่าย สองหมื่นหกพัน ก่อนแล้วนะรอบหนึ่งในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาห้าเจ็ดแล้วจะต้องไปจ่าย สองหมื่นหกพัน รอบหนึ่งในวันที่สามสิบมิถุนาห้าเจ็ดแต่ในเคสนี้เป็นไงฮะจ่ายครึ่งเดียวนะฮะก็คือจ่ายอีก หนึ่งหมื่นสามพัน ในวันที่สิบห้ามิถุนาห้าเจ็ดเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นนายจ้างนะฮะ <laughs> อยากจะแบบถ้าเลิกจ้างแล้วนะฮะเอ้ยเผื่อไม่ชอบหน้ามันอะไรเงี้ยนะฮะให้มันอยู่กับเราน้อยๆแล้วก็จ่ายสินจ้างให้มันน้อยๆเนี่ยนะฮะคุณก็แบ่งจ่ายนะฮะทุกวันที่สิบห้าแล้วก็วันสิ้นเดือนอ้างเหมือน สถานที่ทำงานบางที่ก็ได้บอกว่าเอ้ยคุณจะได้รู้จักเก็บงงเก็บเงินเนี่ยโอ้โหโคตรเอาเปรียบลูกจ้างเลยแต่จริงๆก็ถามว่าเอาเปรียบไหมก็ไม่ได้เอาเปรียบหรอกฮะมันก็ทำอยู่ในกรอบของกฎหมายแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาทำกันนะฮะลูกจ้างก็อาจจะงงเลยเฮ้ยทำไมฉันมีเวลาแค่สิบห้าวันเองวะไอ้เพื่อนๆที่ทำอีกบริษัทหนึ่งมีเวลาหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอ่ะก็ โดยสรุปนะครับว่าในเคสนี้เป็นสัญญาจ้างไม่กำหนดระยะเวลานะครับถ้าจะเลิกจ้างก็ทำได้ฮะแต่จะต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้านะบอกกล่าวในวันจ่ายสินจ้างนะแล้วก็จะไปมีผลในการจ่ายสินจ้างคราวถัดไปนะครับพอบอกในวันจ่ายสินจ้างคือวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมห้าเจ็ดเนี่ยนะครับนะก็เป็นวันบอกเลิกสัญญาในวันที่จ่ายสินจ้างเลยนะครับนะจะไปมีผลในการ ให้ผลสัญญาเลิกกันเนี่ยนะฮะในวันที่สิบห้ามิถุนายนห้าเจ็ดนะครับแสดจึงต้องให้ ตัวในคนเนี้ยนะฮะทำงานจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยแสดจึงต้องทำงานเนี่ยนะฮะจนถึงวันสุดท้ายคือวันที่สิบห้ามิถุนายนห้าเจ็ดและดำเนี่ยจะต้องจ่ายค่าจ้างในวันที่สามสิบเอ็ดมิถุนาไอ้สามสิบเอ็ดพฤษภาห้าเจ็ดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็สิบห้ามิถุนาอีก หนึ่งหมื่นสามพัน รวมเป็น สองหมื่นหกพัน ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าจะให้ออกเลยจ่าย สองหมื่นหกพัน ก็ได้ตามมาตราห้าแปดสองวรรคสองถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าจะให้เขาทำงานต่อก็ต้องให้เขาทำงานต่อจนถึงวันที่สิบห้ามิถุนาห้าเจ็ดแล้วไปจ่ายเขาอีกรอบหนึ่งในวันที่สิบห้ามิถุนาห้าเจ็ดอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองนะครับการที่คุณมาให้เขารอบเดียวอย่างนี้ก็จึงไม่ถูกต้องนะครับมาดูอีกแบบนึงครับ เขาบอกว่าทัพทิมเนี่ยให้เขียวทำงานเป็นลูกจ้างฮะจ่ายค่าจ้างทุกๆวันที่สิบสี่และยี่สิบแปดอ่า จ่ายคราวละ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย โอ้โหเคสนี้ก็เงินเดือนสูงนะเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ สามหมื่น กว่านะฮะ ทัพทิมให้เขียวทำงานมาจนถึงปีห้าหกฮะแสดงว่าโอ้โหทำกัน ห้าหก ปีเลยนะโดยตกลง โดย โดยไอ้สัญญาตรงนี้เป็นสัญญาจ้างที่ไม่กำหนดระยะเวลาแสดงว่าจะเลิกจ้างเมื่อไหร่ก็ได้นะครับทัพทิมจึงบอกเลิกจ้างอ่ากับเขียวเนี่ยนะฮะโดยที่เขียวเนี่ยไม่ได้ทำผิดอะไรเลยในวันที่สามสิบเมษายนห้าหก สามสิบเมษายนห้าหกเป็นวันจ่ายสินจ้างไหมคำตอบคือไม่ใช่ พอเป็นวันไม่ได้เป็นวันจ่ายสินจ้างแสดงว่าสามสิบเมษายนห้าหกการบอกครั้งนี้เป็นการบอกในรอบการจ่ายสินจ้างของวันที่ สิบสี่ เดือนอะไรฮะพฤษภาห้าหกแล้วจะไปมีผลในการจ่ายสินจ้างคราวถัดไปคือ ยี่สิบแปด พฤษภาห้าหกนั่นเองนะครับอ่าเขียวมีสิทธิ์ทำงานจนถึงวันสุดท้ายเมื่อไหร่ก็คือ ยี่สิบแปด พฤษภาห้าหกและทับทิมต้องจ่ายค่าจ้างให้กับเขียวในวันบอกตั้งแต่วันบอกเลิกสัญญาจนถึงวันสุดท้ายเท่าไหร่ฮะก็คำตอบก็คืออีกเท่าไหร่อันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับอันนี้ก็อีก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับก็อีก สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับนะอ่ะก็ไปเร็วๆเลยแล้วกันนะครับเนาะ เป็นสัญญาไม่กำหนดระยะเวลานะครับทัพทีมจะบอกเลิกจ้างก็ได้แต่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะครับอ่ะก็ไปเร็วๆนะพอเลิกสัญญาสามสิบเมษายนห้าหกก็ถือเป็นการอ่าบอกในก่อนกำหนดการจ่ายสินจ้างในวันที่สิบสี่พฤษภาห้าหกก็ถือเป็นการบอกในรอบวันที่สิบสี่พฤษภาห้าหกจึงมีผลเลิกสัญญาในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาห้าหกนั่นเองนะครับจึงมีสิทธิ์ทำงานจนถึงยี่สิบแปดพฤษภาห้าหกนะครับและจะต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยก็คือในรอบสิบสี่พฤษภาห้าหก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยกับยี่สิบแปดพฤษภาห้าหกอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย รวมเป็น สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับนะก็แล้วแต่จะให้เขาทำงานต่อก็ได้หรือถ้าอยากจะให้เขาออกงานเลยก็จ่าย หมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย ทีเดียวก็ให้เขาออกทันทีในวันที่ที่บอกก็คือวันที่สามสิบเมษายนห้าหกก็ได้นะครับเนาะ ทีนี้มันมีอีกแบบนึงฮะโอ้โหเมื่อกี้เดือนละสองครั้งก็ว่าปวดหัวแล้วอันนี้จ่ายทุกสัปดาห์ฮะเขาบอกว่าคุณออยเนี่ยนะฮะโอ้โหมีงานทำจำนวนมากฮะจึงทำสัญญาจ้างคุณบีมาเป็นลูกจ้างแบบไม่กำหนดระยะเวลาอ่ะใครบอกโอ้ยเขาดีมากเลยนะพี่หมอเขาเขาจ้างหนูเนี่ยไม่ได้กำหนดเลยว่าจะจ้างหกเดือนหนึ่งปีสองปีเขาบอกอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆเลยนะน้องโอ้โหแสดงว่าเขาใจดีกับหนูมากเลยนะไม่ใช่ละเองทำงานเดือนเดียวเขาไม่พอใจเขาเลิกจ้างเลย <laughs> นะครับเพราะนั้นสัญญาจ้างไม่กำหนดระยะเวลาเป็นสัญญาจ้างที่ค่อนข้างอันตรายนะฮะอย่างน้อยขอสักปีสองปีฮะแล้วเสร็จปุ๊บก็ต่อไม่ต่อก็ว่ากันอีกทีนะฮะอ่าโดยให้สินจ้างนะฮะสัปดาห์ละ สองพัน บาทนะครับโดยจ่ายสินจ้างกันทุกวันศุกร์ ออยเห็นว่าไม่ค่อยมีงานให้บีมทำแล้วนะฮะจึงบอกเลิกสัญญากับบีมในวันที่วันพฤหัสที่เก้ากรกฎาคมหกสามถามว่าบีมต้องทำงานให้ออยจนถึงวันที่เท่าไหร่นะฮะทีนี้ก็คือว่ามันเป็นการจ่ายสินจ้างกันทุกวันศุกร์แสดงว่าเดือนหนึ่งจ่ายเท่าไหร่ฮะจ่าย สี่ห้า รอบนะฮะสัปดาห์ละ สองพัน อ่ะ สี่ห้ารอบก็อาจจะ แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง อะไรก็แล้วแต่นะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น นะฮะทีนี้ <coughs> พอนายจ้างเนี่ยมาบอกเลิกจ้างลูกจ้างในวันที่วันพฤหัสนะฮะที่เก้ากรกฎาคมหกสามเนี่ยแสดงว่าเป็นการบอกในวันจ่ายสินจ้างไหมบอกไม่ใช่เพราะวันจ่ายสินจ้างคือวันศุกร์แสดงว่าการบอกในวันที่เก้าตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันพฤหัสเนี่ยถือว่าเป็นการบอกในรอบวันที่เท่าไหร่ฮะวันศุกร์ที่สิบวันศุกร์ที่สิบถูกไหมวันศุกร์ที่สิบกรกฎาคมหกสามแสดงว่ามันจะไปมีผลในวันศุกร์หน้าศุกร์หน้าก็คือศุกร์ที่สิบเจ็ดถูกไหมฮะสิบเจ็ดกรกฎาคมหกสามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณบีมเนี่ยต้องทำงานให้คุณออยจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสามนั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ทำงานแล้วก็จ่ายมาเท่าไหร่ฮะรอบนี้ สองพั พัน รอบนี้อีก สองพัน จ่าย สี่พัน แล้วก็ให้ออกเลยก็ได้นะครับนะอ่ะก็เลิกสัญญากันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสาม นั่นเองนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ายิ่งตัวนายจ้างเนี่ยซอยแบ่งในการจ่ายลูกจ้าง มากเท่าไหร่เนี่ยนะฮะโอกาสที่ ตัวลูกจ้างเนี่ย นะฮะโอกาสที่ตัวลูกจ้างจะอยู่กับเราเนี่ยก็จะยิ่งสั้นลงเท่านั้นในกรณีที่เราเลิกสัญญากับเขาแล้วนะครับซึ่งโดยปกติพอเลิกสัญญาแล้วเนี่ยนะฮะตามวิถีทั่วไปของพวกนายจงนายจ้างเลยก็คือพอเลิกสัญญาแล้วเนี่ยมันก็ไม่อยากให้เราอยู่กับเขาแล้วละฮะเราก็จะรู้สึกกับเราว่าอืมอยู่ไปก็เท่านั้นอ่ะอยู่ไปก็อยู่ไปวันงั้นงั้นวันวันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวันนั้นนายจ้างบางส่วนนะฮะก็จะหัวหมอแล้วฮะแบ่งซอยจ่ายก็จะทำให้เวลาที่จะต้องเลิกจ้างใครเนี่ยมันก็จะเป็นไงฮะมันก็จะเสียเงินน้อยลงแล้วมันก็จะเสียเวลาน้อยลงนั่นเองนะครับนะอ้าวเดี๋ยวใน part ต่อไปพี่หมอจะมาเข้าตามมาตราห้าแปดสามนะครับที่ว่าในกรณีที่ลูกจ้างนะฮะโอ้โหไปกระทำในสิ่งที่ควรงดเว้นการกระทำหนึ่งในห้าแล้วฮะโอ้โหมาสายมั่งอะไรอย่างนี้มั่งเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเลิกจ้างได้ทันทีเลยนะ แม้จะเป็นสัญญากำหนดระยะเวลายังไม่ถึงหนึ่งปีก็เลิกจ้างได้เป็นสัญญาไม่กำหนดระยะเวลานะฮะโอ้โหก็เลิกจ้างได้โดยที่ไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าแล้วก็เป็นไงฮะไม่จำเป็นเลยที่จะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนนะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันใน part หน้านะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมอด้วยแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ